สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดียามเย็น สวัสดีวันที่ฝนตกมาต่อเนื่องประมาณ 3-4 วันแล้วนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้เข้าสู่หน้าฝนอย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้ 9 มิถุนายน 2566 นะครับ อุบลราชธานีมีฝนตกนะครับ ต่อเนื่องมาเนี่ยหลายวันมากๆนะครับ ก็ต้องมาใช้รถที่มันสูงๆหน่อย รถที่เป็นขับเคลื่อน4ล้อที่สามารถพาทุกท่านลุยน้ำลุยฝนลุยอุปสรรคไปทุกที่ได้นะครับ วันนี้ผมมี Land Cruiser SUV รุ่นใหญ่นะครับสำหรับแฟนพันธุ์แท้นะ เพราะถ้าไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้นะครับที่ไม่ชอบรถที่ใหญ่ ๆ อย่างนี้นะฮะที่มีอัตราการบริโภคน้ำมันนะครับ 6-7 กิโลเมตรต่อลิตร คันที่ใหญ่ ๆ สมรรถนะสูงๆนะครับ คงไม่เลือกรถกลุ่มนี้นะครับ แต่ต้องบอกว่าคันนี้เป็นทางเลือกที่สุดคุ้มค่า คุ้มค่ายังไง ผมจะพาไปดูนะครับ คันนี้นะครับเป็น Land Cruiser Cygnus นะครับหรือ VX 100นะครับออกมาคู่กัน ถ้า Cygnus ก็คือมี สี่ตานั่นเองนะครับ เพิ่มความทันสมัยเพิ่มความหรูหราเข้ามาตอนนั้นนะครับ รุ่นนี้ข้อดีคือนะครับ เครื่องยนต์แรงม้าที่ มีพลัง นะครับ มีพลังที่เยอะพูดง่ายๆแรงดีขับสนุกและที่สำคัญนะครับ รุ่นนี้คือช่วงล่างที่เป็น ไฮดรอลิกนะครับระบบ AHC นะครับ ระบบความสูงอัตโนมัตินะครับ เวลาวิ่งไปข้างหน้าเวลาเบรกหัวไม่ทิ่มนะครับ เวลาเข้าโค้งทางขวานะครับรถจะเอียงนะครับปกตินะครับ เข้าโค้งรถจะเอียงนะครับ แต่คันนี้บอกเลยว่าหน้าไม่ทิ่มรถไม่เอียง เพราะออกแบบมานะครับ เฉพาะเลยสำหรับ Land Cruiser VX 100นะครับ VX 200 ก็พัฒนามาเรื่อยๆ แต่คันนี้บอกเลยว่าทางเลือกสุดคุ้มค่าเพราะอะไร เพราะช่วงล่างต่างๆ เซ็ตมาใหม่หมดแล้ว ตุ้มทั้ง 4 ลูกนะครับ ซึ่งขออนุญาตนำเรียนทุกท่านนะครับว่าทุกท่านที่ซื้อรถจากมงคลคาร์เซ็นเตอร์ไปมันจะเป็นตุ้มเสียโช้ครั่วบูชต่างๆ ที่ต้องเปลี่ยนนะครับ โทรมาหาเราได้ เรามีของนะเรามีอะไรของพวกนี้ที่ราคาไม่แพง ในกลุ่มรู้ดีนะฮะลูกหนึ่งถ้าขายในกลุ่มก็ประมาณ 12,500 บาทนะครับ แต่ถ้าซื้อกับที่เราซื้อรถกับเราเองเรามีราคาโปรโมชั่นที่ถูกกว่านี้ ซึ่งต้องขออนุญาตนำเรียนนะครับท่านในศูนย์เองนะฮะอาจจะแพงกว่านี้หลายเท่านัก เพราะฉะนั้นถ้ารู้จัก แหล่งซื้ออะไรดูแลรักษาเป็นนะครับ บอกกันเลยว่ารุ่นนี้ ซื้อได้ขี่ได้ น้ำมันก็โอเคราคาผมถือว่าถ้าจะซื้อรถรุ่นนี้ก็ต้องทำใจกับน้ำมันประมาณ 6-7 กิโลเมตรต่อลิตร หรือถ้าเอาขับ 90 กิโลตามกฎหมายก็อาจถึง 8 กิโลเมตรต่อลิตร แต่เชื่อถือว่าถ้าใครขับขึ้นมาก็คงไม่ ขับอยู่ 90 แล้ว เพราะว่ารถรุ่นนี้สมรรถนะอย่างนี้นะครับ Performance ของเขาอะฮะช่วงล่างของเขานะครับดีอย่างเงี้ยเราก็ต้องวิ่งเกินพูดง่ายว่า90แน่นอนนะครับทุกท่านเลยอ่ะอย่างแรกพามาดูกันภายนอกก่อนนะครับภายนอกเห็นว่าคันนี้เป็นสี ทรายทองนะครับด้านล่างเป็นสีเทา two-tone นะครับเจ้าของเก่านะครับไป wrap มานะครับสติกเกอร์ด้านล่างเป็นสีเหลืองตัดไฟ ตัดหมอกนะครับเป็นไฟตัดหมอกเวลา หมอกลงนี้ก็จะมองเห็นได้ชัดส่วนไฟหน้าเองเจ้าของหน้าไป wrap เป็น สีชามานะครับแต่ถ้า ลูกค้านะครับ ไม่ชอบสีนี้เราก็สามารถแกะออกเป็นไฟขาว standard จากโรงงานได้ด้านล่างก็เช่นกันครับต้องบอกว่าสีคันนี้เนียนมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดห้องเครื่องให้ดูก่อนเลยก่อนที่จะไปที่จุดอื่น Land Cruiser นานๆจะมีเข้าทีนะตอนนี้ต้องบอกว่า Land Cruiser VX 100 ตอนนี้ของเริ่มขาดนะครับซึ่งสมัยแต่ก่อนเนี้ยรุ่นนี้ในตลาดมีเยอะแต่ตอนนี้จะเห็นว่า VX 100 นะครับ Cygnus เองนะครับที่เป็นเครื่องเบนซิน4 speed ในตลาดมีน้อยนะครับเพราะอะไรเพราะราคาเขาคุ้มค่านั่นเองส่วนราคาเดี๋ยวผมจะไปบอกให้ว่าสุดคุ้มค่ายังไงแต่ผมบอกเลยว่าถ้าท่านได้หารุ่นนี้อยู่นะครับต้องการเครื่องยนต์ที่ดีระบบเกียร์ช่วงล่างส่งกำลังนะครับ AHC สมบูรณ์ยางดีนะราคาคันนี้บอกแล้วว้าวแน่นอนครับแล้วซื้อไปไม่ต้องเผื่อซ่อมอ่ะ นอกจากดูด้านหน้าแล้วฮะดูคานหน้านะครับสีเดิมจากโรงงาน บอกแล้วว่ารถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุไม่มีชนอย่างแน่นอนนะครับ ห้องเครื่องคานหน้าเดิมๆจากโรงงานทั้งหมดเครื่องยนต์ V8 4,700 cc นะครับ 2UZ นะครับต้องบอกว่าแรงบิดแรงม้านี่เหลือเฟือเลยนะครับแผ่นกันความร้อนฝากระโปรงสติกเกอร์ทุกอย่างยังอยู่ครบเลยนะครับ แผ่นกันความร้อนยังสวยเลยเพราะฉะนั้นคันนี้รับประกันได้ว่าไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนหม้อน้ำนะครับมีการเปลี่ยนหม้อน้ำมาแล้วนะครับปกติหม้อน้ำตัวนี้จะเป็นหม้อน้ำพลาสติกแต่ตัวนี้เป็นหม้อน้ำเหล็กแล้วนะครับถามว่าเปลี่ยนหม้อน้ำเหล็กข้อดีก็คือ สามารถถอดล้างนะครับเวลามันตันเวลามัน รั่วชำรุดก็สามารถล้างหม้อน้ำซ่อมได้แต่ถ้าเป็นหม้อน้ำที่เป็นพลาสติกเป็นอัลลอยนะครับเป็นอลูมิเนียมก็ไม่สามารถที่จะถอดทำความสะอาดได้นะครับแต่เขาจะดูเรียบร้อยแล้วก็อาจจะระบายความร้อนคลายความร้อนได้เร็วกว่าแต่ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับนี่คือหม้อน้ำเหล็กทุกอย่างห้องเครื่องถือว่าเรียบร้อยสวยงามมากอ่ะ อนุญาตปิดฝากระโปรงนะครับ นะสีเนียนมากนะครับอ่ะต่อมาที่ล้อนะครับ ล้อกับยางนะยางโยโกฮาม่านะฮะ Geolandar นะครับยางนี่ถือว่าสภาพยังใหม่มากปี 2020 275 70 ขอบ 16 สเปค standard จากโรงงานล้อแม็กลายติดรถจากโรงงานนะครับเพราะฉะนั้นคันนี้บอกเลยว่า สีสวย นะครับภายนอกสวยภายในสวยยางก็ดีมาดูที่เบาะนะครับ เดี๋ยวนะขออนุญาตเปิดไฟนิดนึงนะฮะอาจจะมืดนิดนึงนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าฝนเพิ่งหยุดตกนะครับใจจริงตั้งใจนะครับตั้งใจว่าจะรีวิวตั้งแต่ตอนประมาณบ่าย 3 โมงนะครับรถคันนี้เพิ่งเก็บงานเพิ่งล้างมานะครับมีตู้เย็นนะครับตู้เย็นมี cool box ให้สามารถใช้งานได้นะครับมีซันรูฟนะครับทุกอย่างผ้าหลังคาทุกอย่างสะอาดแล้วก็ดูดีนะครับ เบาะคนขับนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับสามารถใช้งานได้ทุกฟังก์ชันนะครับปุ่มทุกอย่างยังอยู่ครบหมดนะครับเบาะคู่หน้าคู่หลังไม่มี ขาดไม่มีชำรุดนะครับแต่อาจจะต้องมีรอยบ้างตามสภาพนะครับเพราะคันนี้ถือว่าเบาะยังเป็นเบาะเดิมๆอยู่นะครับ คิดดูนะครับท่านผู้ชมครับ รถปี 2000 นะครับเบาะจะเป็นเบาะเดิมๆอยู่นี่ถือว่าเจ้าของรักษาค่อนข้างจะดีพวงมาลัยก็มีรอย มีตามสภาพบ้างนะครับเลขไมล์นะขออนุญาตพาท่านผู้ชมดูเลขไมล์เลขไมล์คันนี้ก็ถือว่าน้อยแต่ไม่ confirm นะครับเลขไมล์นะครับเพราะว่าในความคิดผมว่ามันก็น้อยเกินนะแต่สภาพก็ถือว่าฝั่งทางนี้ครับน้องนุ่นครับทางนี้ลูก153,000 กิโลนะครับ นี่คือเลขไมล์นะครับแต่ผมไม่ confirm นะครับเลขไมล์เพราะว่าผมรู้สึกว่าแหมน้อยเกินไปนิดหนึ่งนะถ้าสัก 280,000 กิโลผมก็รู้สึกเฉยๆกับเลขไมล์นะฮะแต่ว่าคันนี้นะครับมาอย่างเงี้ยสภาพอย่างเงี้ยนะครับแต่เครื่องดีเกียร์ดีระบบปรับสูงต่ำไฮดรอลิก AHC สามารถใช้งานได้สมบูรณ์ปรับแข็งนิ่มได้นะครับเบาะด้านหลังนะฮะแทบไม่มีรอยอะไรเลยนะครับใหม่มาก นะครับเหมือนที่ผมบอกว่าใหม่ทั้งภายนอกภายในนะฮะตัวพิงเบาะหลังนะครับไม่มียืดไม่มี หย่อนเลยเห็นไหมฮะเพราะในคันนี้ที่บอกว่าเจ้าของเก่ารักษาดีมากผ้าหลังคานะครับท่านผู้ชมครับผ้าหลังคาไม่มีตำหนิใดๆเลยใหม่มากนะครับถึงบอกว่าคันนี้สภาพเนี่ยถือว่าแหม รถ สำหรับ ผู้ที่อยากจะได้นะฮะรุ่นใหญ่นะฮะ ที่มีใจรักนี่บอกได้เลยว่าคันนี้นะฮะเป็นทางเลือกที่สุดคุ้มค่าแน่นอนเบาะแถวที่3นะฮะน้องนุ่นมาใกล้ๆลูกนะเบาะพวกนี้นะครับเห็นไหมถ้ามันมีรอยมีตำหนิอะไรมันจะเห็นชัดเจนนะฮะแม้แต่เอากระเป๋าไปวางนะครับมันก็จะมีรอยแต่คันนี้ทุกอย่างฝาครอบนะครับ ฝาครอบหรือเบาะแถว3เนี่ยเรียบร้อยมากนะด้านข้างก็เช่นกันเวลายกกระเป๋ายกอะไรนะมันจะมีรอยกระแทกมันจะมีรอยเห็นไหมมีรอยอยู่นิดนึงน้องนุ่นเห็นไหมฮะแต่คันนี้ถือว่าสวยนะครับ ผ้าหลังคาทุกอย่างแอร์3ช่องยังอยู่ครบเลยนะครับเห็นไหมครับไม่มีรอยเลยนะครับเปิดตรงนี้นะอันนี้ไม่ได้เปิดนะ เวลาล้างส่วนใหญ่เขาก็ไม่ดูนะฮะตะเข็บนะครับทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับคันนี้รับประกันแล้วไม่มีสีโป๊อย่างแน่นอนนะครับถึงบอกว่าคันนี้เจ้าของเนี่ย รักษาดีมากนะครับ แต่ตัวนี้เขาออกนะครับอาจจะเขาจะชอบดูให้มันอาจจะไม่ต้องมีอะไรที่มันเกะกะเขาเลยเอาออกนะครับนะกระจกมอง มุมหลังนะครับนี่ไงเราไปปิดเราไปเปิดตรงนี้แทนนะช่องเติมน้ำมันเบนซินแหม95แก๊สโซฮอล์นะครับ สีเดิมเลยนะครับเพราะฉะนั้นเอง ใหม่มากทั้งภายในทั้งภายนอกเครื่องยนต์แรงขับสนุกนะครับเก็บงานมาเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานนะครับท่านใดนะครับท่านใดที่ สนใจนะครับเป็นผู้ที่ชื่นชอบนะครับเป็นรถในฝันนะครับเพราะสมัยนั้นผมเองก็เป็นรถในฝันนะแต่ว่าถ้าจะซื้อรถใหม่คันหนึ่ง4-5 ล้าน 5-6 ล้านเองเราก็รู้สึกว่ามันเกินกำลังของเราไปนะครับณวันนี้นะครับมีรถมือสองที่สภาพดีๆนะครับบอกได้เลยว่าภายนอกภายในห้องเครื่องระบบเกียร์นะครับ ช่วงล่าง AHC ยางพร้อมใช้งานเป็นทางเลือกที่สุดคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะครับราคานะครับบอกเลยว่าพิเศษมากๆผมขายอยู่ที่ 699,000 บาทเท่านั้น 699 ครับท่านผู้ชมนะครับราคาคันนี้บอกเลยว่าซื้อไปไม่ต้องซ่อมอะไรซื้อไปเอาไปขับอย่างเดียวนะครับถ้าสนใจนะครับอยู่ที่ไหนในประเทศไทยส่งรถให้ถึงบ้านเลยครับ ให้ช่างตรวจดูก่อนว่าที่ผมเรียนให้ทราบว่าช่วงล่างนะครับปรับแข็งนิ่มสูงต่ำนะครับ ตุ้มดีไหมนะฮะโช้คสมบูรณ์ไหมนะให้ช่างให้ศูนย์ตรวจสอบดูก่อนถ้าดีค่อยซื้อค่อยจ่ายตังค์นะครับถ้าไม่ดีนะฮะส่งกลับคืนถึงบ้านนะครับเพราะฉะนั้นเองมั่นใจได้ว่าคันนี้ซื้อไปนะไม่ต้องเพิ่มทุน699เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับถ้าสนใจโทรมาได้เลยครับเอาเบอร์เหมาดีกว่าเหมาเบอร์อะไรเดี๋ยวถ้าโทรหาผมเนี่ยบางทีโทรศัพท์ผมเนี่ยปรากฏว่าบางทีเนี่ยติดต่อลูกค้าติดต่อเนี่ยต้องขออภัยนะครับขออภัยท่านผู้ชมจริงๆนะครับเพราะบางทีเองเนี่ย นะฮะด้วยเดินทางบ่อยนะเดี๋ยวอีก2วันเนี่ยก็จะไปอินโดนีเซียอีก3วันนะครับต้องขออภัยนะอาทิตย์ที่แล้วไปสวิตเซอร์แลนด์ใช่ไหมฮะลูกค้าโทรหาไม่ติดแล้วบางทีโทรไปบางทีเราก็
ครับผม เราจะไปแล้ว ไปสวิตเซอร์แลนด์ครับสวิตเซอร์แลนด์มา
สัญญาณมันติดต่อไม่สะดวกนะหรือบางทีไลน์มันอาจจะไม่ทันท่วงทีนะเอาเบอร์เหมาเลยกันครับเหมาแจ้งท่านผู้ชมหน่อย
ครับ ครับผม ครับ ครับผม 0956122359 ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ 0956122359 ครับ
เหมานะมือดีนะฮะจะคอยให้ข้อมูลนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับถ้าพลาดคันก่อนนะครับไม่ทันคันก่อนนะ
ครับผม ครับ
บอกได้เลยว่าคันนี้แหมสวยไม่แพ้คันไหนนะครับและที่สำคัญคือไมล์น้อยด้วยนะเหมา
ไม่น้อยครับราคาถูกด้วย 699,000
ถูกต้องถูกต้องแต่พูดเพิ่มเติมนะไมล์ไม่
ถูกมาก
confirm นะเพราะมันน้อยเกินนะ 159,000แต่ทุกอย่างมันเหมาะสมหมดนะ
ครับผม เพราะ ใช่ครับ
เบาะเดิมพวงมาลัยเดิมผ้าหลังคาสวยแต่ว่ามันจะมีแบบคนซื้อมาจอดแล้วไม่ค่อยได้ใช้เราก็แหมเราก็บอกตามข้อเท็จจริงนะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าคันนี้ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเพราะเราเช็คให้พร้อมและในอนาคตถ้าซื้อไปนะถ้ารถมีปัญหามีอะไรนะโทรหาเราอะไรเราส่งให้ได้ทั่วประเทศนะครับขับสบายใจแน่นอน
ครับ มัน ครับ ครับผม
นะครับนะมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับเหมาฝากท่านผู้ชมหน่อยไหม
ไม่มีครับผม ไม่มีครับ
โอเคนะครับถ้าฝากทุกท่านนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะครับหรือถ้าใช่ก็กดแชร์ให้หน่อยนะครับให้กำลังใจพวกเรามีรถเข้ามาใหม่นะครับเราจะรีวิวให้ทุกท่านได้
ครับผม
รับชมก่อนใครนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับถ้าชอบโทรมาได้เลยนะครับโทรหาเหมาได้เลยนะครับหรือโทรหาผมก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าไม่สะดวกก็เหมานะครับเป็นผู้ที่จะให้บริการกับทุกท่านนะครับในทุกๆวันวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับที่ติดตามฟ้าหลังฝนนะครับสดใสเสมอวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ